ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอภิชาก้านจักรนะครับวันนี้ยังอยู่ที่นะครับบ้านหนองขามตำบลหนองขามอำเภอจักราชนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผมยังอยู่กับพี่บ๊อบน้องแหววแล้วก็แม่สำราญนะครับที่ไร่มันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไร่มันที่มีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งงานหนึ่งไร่สองงานโดยเฉลี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ได้ปลูกไป
หนึ่งไร่สองงานครับ ครับ
นะครับแต่ที่เห็นชัดเจนก็คือแปลงนี้นะครับพี่บ๊อบนะครับได้ทำการใช้ผลิตภัณฑ์ จี ทู จี เก้า
ครับ
ทำยังไงครับพี่บอกพี่น้องเรานิดนึง
ก็ใช้ทั้งแช่ท่อนพันธุ์ใช้แช่ท่อนพันธุ์แล้วก็ฉีดอ่าฉีดรองพื้น
ครับ อ่ะรองพื้นรองพื้นเราใช้ไปกี่เม็ด
ฉีดปรับปรุงดิน ใช้แปดเม็ดครับ ใช้
ไล่สองไล่สองงานใช้แปดเม็ด
ครับใช้แปดเม็ด
นะครับแล้วใช้ จี ทู กี่ซีซี
ห้าสิบซีซี
ห้าสิบซีซีนะครับแล้วก็ใช้แช่ท่อนพัน
ครับ ครับ
ไอพิเศษอยู่ตรงแช่ท่อนพันเนี่ยแหละที่คุยกันเนี่ยพี่แช่ท่อนพันยังไงบอกพี่น้องเราหน่อย
ครับ แช่ท่อนพันธุ์ผมแช่ตั้งแต่ห้าทุ่มอะครับ ถึงถึงเช้าอะเพราะว่ามันเป็นตัดเสร็จตอนห้าทุ่ม
ประมาณ เจ็ดแปดชั่วโมง <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นเคสที่เกษตรกรไม่ค่อยทำกันนะครับแต่ของพี่เขาแช่เนี่ยที่สังเราก็กลัวกันตอนแรกก็คืออาจจะทำให้เปลือกมันยุ่ยเปื่อย
ครับเจ็ด ครับ
แต่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับปกติ
เพราะผลิตภัณฑ์เรามันไม่มีอะไรที่เป็นเคมีเลย
ครับ
นะครับแต่ที่ได้ผลพลอยได้คืออะไรครับพี่
ผลพลอยได้มามาเห็นก็คือว่า ก็คือสามวันนะครับ มันแตกแตกตาออกมาให้ให้เห็นเป็นใบเป็นยอด
ครับ วันที่สาม
สามวันครับแต่วันที่สาม
วันที่สามเท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะเห็นใบอย่างนี้ออกมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับสามวันเท่านั้นเอง
สามวันครับ
มีมันเคยมีไหมเรื่องราวอย่างเงี้ย
ก็ไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็น
ครับปกติ
นะครับ แล้วแล้วเนี่ยอันนี้เราถ่ายทำวันที่ห้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก็ประมาณเจ็ดวัน
ครับ เจ็ดวันปลูกวันที่ยี่สิบเก้ามีนา
ยี่สิบเก้านะครับสามสิบ
ครับ
สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดวัน
ครับ
วันนี้เข้าวันที่เจ็ดพอดี
ครับ
ลักษณะของการแตกตาแบบนี้เป็นยังไงครับพี่
แตกตาแบบนี้คือ
อันนี้น่าจะสองเซนแล้วนะ
ใช่เกือบสองเซนครับคือ
สองเซน
ครับ คือเห็นความสมบูรณ์ได้
ครับแล้วแตกทุกตา
ครับ แตกทุกตา
แตกทุกตานะครับแล้วโดยเฉลี่ยทั้งไร่เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยไหม
ครับ เป็นหมดครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะกลุ่มว่าอาจจะเป็นดินดีหรืออะไรไม่ไม่ใช่
ครับ
เป็นเป็นทุกท่อนทุกท่อนที่เสียบ
โอ้โหทุกท่อนเลย
ครับเป็นหมด
นะครับ แล้วลักษณะตรงนี้วันนี้เนี่ยมันแล้งนะพี่
ครับมีแรงแรงเหมือนเดิมครับที่นี่
แล้งไหมนะครับดูสภาพ นะครับสภาพดินครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่ไม่ค่อยเจอฝนครับ
แล้งมากเลยนะครับแต่ทีนี้พอมันแตกตาแล้วเนี่ยพี่บ๊อบก็คุยกันตรงๆนะครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังได้เห็นพร้อมกัน
ครับ
นะครับผมไม่แน่ใจถ้าเกิดลักษณะการแตกตาอย่างนี้นี่ส่วนใหญ่นี่เคยเห็นรากไหม
ก็ในความคิดคิดส่วนตัวส่วนไม่ไม่เห็นยังไม่เป็น
ส่วนใหญ่ โดยประสบการณ์ปลูกมันมา
โดยประสบการณ์ใช่ เพราะว่าคิด
อยู่กับคุกคีกับมันมาตั้งแต่เกิด
ครับ
ถ้าถ้าออกใบอย่างเงี้ยยังไม่เห็นราก
ครับยังไม่เห็นรากถ้าใบออกมา
ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ จี ทู จี เก้า เนี่ยมันจะช่วยเกษตรกรได้ให้เห็นรากเร็วๆเนี่ยนะครับเราอยากเห็นรากได้ไหม
ครับได้ครับได้
ขออนุญาตพี่บ๊อบน้องแหววดูรากได้ไหม
ครับ ได้ครับ
น้องแหววพูดเบามากเลยนะครับเพราะกลัวน้องมันนะครับบอบช้ำแต่ไหนๆก็ไหนๆนะพี่นะ
ครับได้
ขอสักต้นได้ไหม
ได้พี่ดูเลยครับ
อ่ะจะใช้พลั่วหรือว่าไม่ต้องใช้
อยากอยากดู ใช้พวกสักหน่อยเพื่อขาด
อ่ะใช้พลั่วพี่ใช้พลั่วให้ผมหน่อยอ่ะพี่บ๊อบเลยพี่บ๊อบเลยนะครับรบกวนหน่อยครับ อ่ะเบาๆนะพี่นะครับน้องมันกำลังนะครับยังอนุบาลอยู่ครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะเห็นรากครับนะครับว่ารากของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเสียบลึกไหมพี่
สามประมาณนิ้วหนึ่งอะครับ
ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอ่าประมาณหนึ่งนิ้วมืออ่าประมาณหนึ่งนิ้วมือถอนขึ้นมาแล้วนะครับโอ้
หนึ่งนิ้วมือหนึ่งนิ้วมือ อ้าวมีจิ้งหรีด
อ้าว ท่านผู้ชมครับพี่บ๊อบ
อ่า
อันนี้คืออะไรครับ
โอ้รากเกิดแล้วครับ <laughs> ใช่หัว
หัว อันนี้คือหัว
ครับ
กี่หัวพี่หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สองสามสี่ ห้า
ที่โผล่มาก่อนห้าหัวแล้ว
ที่โผล่มาใช่
ที่เป็นตุ่ม
โอ้
อืมตุ่ม
ก็มี
ท่านผู้ชมครับมันอายุเจ็ดวันเท่านั้นเองครับ ลักษณะตรงนี้เป็นตุ่มตาเนี่ยขอบเต็มเลย
ครับใช่
ขอบเต็มเลย
นี่นี่คือขอบที่มันเหมือนมันมันบวมออกมาเนาะ
อ่ะพร้อมที่พร้อมที่จะออกมาเป็นอย่างนี้
เหมือนจะเป็นรากใช่ ครับ
แต่ลักษณะรากนี้มันไม่ใช่รากฝอยนะพี่
ครับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รากฝอย
หัว
ครับ
อันนี้คือพันธุ์อะไรพี่
เป็นเกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับนี่คือมันอายุเจ็ดวันครับท่านผู้ชมดูลักษณะของรากเขาครับ โอ้โหนี่กี่เซนพี่
ครับดูท่อน
เกือบสองเซน
ประมาณครับเกือบสองเซนแล้ว
เอาน้องแหววน้องแหววประคองแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชม
ไม่ค่อย
เดี๋ยวมันจะขาด
นี่มันจะขาด
มันยัง
นะครับอ่ะวางเขาก่อนผมขอจะถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนวางก่อนวางก่อนคงไม่เหี่ยวตายเนาะไม่เฉาตายนะพี่นะผมอยากได้สักต้นอ่ะเลือกให้ผมสักต้นได้ไหม
ไม่เหี่ยว
อีกสักต้นได้ไหม
เลือกดูได้ครับ
อ่ะฝั่งแม่ฝั่งแม่หน่อยฝั่งแม่หน่อย อ่ะอ่ะก็ให้กล้องนะครับนะครับให้กล้องลองนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งแม่สักต้นพี่อ่ะเราลุกพร้อมกันเลยครับตัวนี้ผมลุกยากนิดนึงครับนะครับเพราะว่าก้นเต็มร่องอ่ะพี่จับมือหน่อยพี่นะครับ <laughs> นะครับโอเคท่านผู้ชมครับเอาต้นไหนดีแม่จ๋า
ต้นไหนลองขยับดู
แม่จ๋าต้นไหนครับ
ต้นไหนตึงหน้าจะมีรากใช่ไหม
อ่ะขอดูตรงตึงก่อนเพราะอายุเจ็ดวันนี่ต้องต้องต้องพิถีพิถันหน่อยอันนี้ตึงไหม โอ้
ตึงลองดึงดู
อันนี้ตึงครับอันนี้ตึงครับท่านผู้ชมครับ อ่ะน้องน้องแหววน้องแหววน้องแหววดูหน่อยครับน้องแหววดูหน่อย
อ่าดูเหมือนกัน
น้องแหววบรรจงหน่อยครับ ขอสุ่มอีกสักหนึ่งต้นนะครับจะไม่รบกวนมากนะครับเพราะว่ามันอายุเพิ่งเจ็ดวันเท่านั้นเองนะครับ
ได้
อ่า
นะ
อะไรครับพี่เนี่ย
มีเหมือนกัน
อันนี้สองเซนอันนี้กี่เซนพี่
หัก หักหักไปแล้ว
หักแล้ว
ไอ้นี่กับสามเซนแล้วเนี่ย
โอ้โยกแรงพี่โยกแรงอันนี้กี่เซนครับเนี่ย
ครับยกเลย
มีรากฝอย
หนึ่งสองสองเซนกว่าสามเข้าสามเซนใช่รากฝอยก็มี
มีรากฝอย เราๆสามเซนท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว
นี่คือมันสำปะหลังอายุเจ็ดวันนะครับผมไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะครับลักษณะขอบขอบขาวๆเนี่ยน่าจะเป็น รากทั้งหมดเลย
ครับเป็นรากรากแน่นอนที่เป็นขอบขาว
แต่นี่ครับท่านผู้ชมครับดูดูมือผมครับ
อันนี้พุ่งออกแล้ว
นะครับนี่คือลักษณะของรากที่พุ่งออกมาแล้วรากนี้ต้องบอกคำว่าดีไปคำเดียวคือหัวนะครับ
ครับ
คือหัวท่านผู้ชมครับ เจ็ดวันลงหัว <laughs> ออกหัวครับท่านผู้ชม
เป็น เป็นรากหัวจริงๆรากหัว
เป็นรากหัว เจ็ดวันเองครับนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปคุยกับพี่น้องเกษตรกรให้ท่านได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ จี ทู จี เก้า เนี่ยสามารถช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในเรื่องของไร่มันสำปะหลังได้จริงๆวันนี้เห็นแล้วเป็นยังไงพี่บ๊อบ
ก็ ก็ก็มองเห็นว่า ข้างหน้าคงจะได้เยอะครับ
น้องแหววว่าไง
ชื่นใจค่ะ
น้องแหววบอกชื่นใจค่ะเพราะเหนื่อยเพราะว่าไม่อยากให้ถอนเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้ถอนเลยนะครับแม่จ๋าตั้งแต่แม่ปลูกมันมาสามสิบปีเคยเสียบมันเจ็ดวันแล้วเห็นรากไหม
ยังไม่เคยเลยจ้ะ
นี่คือครั้งแรกใช่ไหมแม่
จ้ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ก็เห็นแต่ใบขึ้นก่อนแต่ยังไม่เห็นราก
นะครับ ไม่รู้จะโกหกกันยังไงครับเพราะต้นไม้ไม่โกหกใครครับท่านผู้ชม
นี่รากของ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยากให้ภาพตรงนี้มันจบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผมจะกลับมาโคราชอีกครั้งหนึ่งจะมาดูซิว่ามันสำปะหลังแปลงนี้นะครับตอนตอนที่เรากลับมาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะอายุกี่วันกี่เดือนกี่สัปดาห์แต่ต้องมาแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้อายุเจ็ดวันนะครับมันสำปะหลังให้รากที่เป็นรากหัวเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่บ๊อบเราจากลากับท่านผู้ชมไปด้วยภาพสวยๆแบบนี้อขอต้นนั้นอีกสักต้นครับน้องแหววครับ น้องแหววนับแล้วครับนะครับ มันขาดน้องแหววบอกมันขาดนะครับขอจากลาท่านผู้ชมนะครับไปกับภาพสวยๆตรงนี้นะครับกับมันสำปะหลังอายุเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชมครับนะครับขอจากลาไปเพียงแค่นี้ครับผมอภิชากันจากพร้อมพี่บ๊อบน้องแหววแม่สำราญนะครับพร้อมคณะ
ขาดอ๋อขาด
ค่ะ
ทีมงาน ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราพบกันโอกาสหน้านะครับแต่ก่อนจากจากลาเราอาจจะมีเทปนะครับของมันสำปะหลังอีกหลายแปลงเอามาให้ท่านผู้ชมฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ